สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่การพยากรณ์ของชาวราศีตุลนะคะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงในช่วงของเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เรามาเริ่มที่ การงานก่อนเนาะตามสไตล์แล้วกัน นะคะ งานของคุณในช่วงนี้ เจริญรุ่งเรือง พุ่งรุ่งโรจน์ มาก เกิดจากตัวคุณเองนะคะ แต่ต้องใจเย็นๆนะคะ ไม่ใช่อยู่ๆมันจะขึ้นเลยนะ เวลามันจะค่อยๆขึ้นนะคะ เวลามันนานๆไปมันก็จะเกิดความเป็นปึกแผ่นมั่นคงมากยิ่งขึ้น นะ แต่ต้องอาศัยความขยันด้วยนะ ลูกล่อลูกชน เทคนิคกุศโลบายต่างๆเข้าช่วยด้วย นะคะ นะ ส่วนท่านที่เริ่มงานใหม่ สมัครงานใหม่ ได้แล้วนะคะ นะ มีเกณฑ์การเริ่มงานใหม่เกิดขึ้นและดีด้วย นะ ต้องอาศัยความรู้ซะหน่อยนะคะ ต้องมีความรู้หน่อยกับ กับงานที่เราจะจะทำอยู่ นะสำหรับท่านที่ที่เริ่มงานนะ นะ ขยันเข้าไว้ นะคะ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเครียด ทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆ เวลายิ่งนานไปเราก็จะยิ่งเป็นปึกแผ่น นะคะ ปัญหามีค่ะ แก้ไป นะ เรื่องเดือดร้อน เรื่องทะเลาะขัดแย้งในงานมันมีหมดละค่ะ ปัญหาทุกที่มันมีหมด แล้วแต่ว่าเราจะมีเทคนิคในการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไร นะ เทคนิคเนี่ยค่ะ คู่กับงานเนี่ยค่ะ นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องหาความรู้ เรื่อยๆ สั่งสมประสบการณ์ตัวเองไปเรื่อยๆ นะคะ นะ <laughs> อ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพส่วนใหญ่องค์รวมดูดีหมด โอเคหมดนะคะ อืม แต่ก็ยังคงจะมีเรื่องอาคิดมาก กังวล เกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับ ครอบครัว นะคะ มีอยู่ มีอยู่ อืม อาจจะเป็นเรื่องสร้างบ้านใหม่ก็ได้นะ บ้านพังหรือเปล่า สร้างบ้านใหม่ หรือที่ทำงานใหม่ นะคะ อาจจะต่อเติมก็ได้ ไม่ถึงขั้นต้องสร้างใหม่ นะคะ อาจจะต้องต่อเติม บ้านที่อยู่อาศัยที่มีครอบครัวของเราอยู่นั่นนะคะ นะ แต่ถ้าขึ้นตามนี้นะ ตามนี้คือพังสร้างใหม่ เนาะ แต่คงจะไม่ถึงขนาดนั้นนะคะ ไม่ถึงขนาดนั้นเนี่ย มันมีเรื่องเกี่ยวกับตกแต่งมาด้วยอะค่ะ นะ ในทางดีคือคนที่ทำงานก่อสร้างรับเหมาก่อสร้างขายอุปกรณ์ก่อสร้าง อันนี้เป็นแง่ดี นะ แต่ถ้าคนที่ไม่ได้ทำงานแบบเนี้ย ก็ต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอน นะคะ ระวังอุบัติเหตุอย่างฉับพลันอย่างไม่ทันตั้งตัว ไฟดูดก็ใช่นะคะ ระวังด้วยนะ มันอยู่ในบ้านนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องไฟ มีด บาดมืออะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ เอาเท้าไปเหยียบตะปู เป็นต้น มันมันมีเรื่องค่ะ ให้เราเจ็บตัว ถ้ามันเล็กน้อยก็ถือเป็นการฟาดเคราะห์ไป นะคะ น่า เรามาดูเรื่องการเงินไพ่เงินไม่ขึ้นเลย ไม่ใช่หมายความว่าคุณไม่มีเงิน ไม่ได้เงินนะคะ คือการเงินของคุณโอเคอยู่แล้วนะคะ คือมันก็จะมากับงานนั่นแหละ นะ คือเคยได้ยังไงก็จะได้อย่างนั้น ไม่ ไม่ถึงขั้นว่าต้อง อ่า เดือดเนื้อร้อนใจเรื่องการเงินเลย นะคะ อืม ต่อไปเรามาดูเรื่องความรัก คนโสดก่อนนะคะ คนโสดในเดือนนี้ อืม อยากจะให้ข้ามไปก่อน นะคะ คือคุณวางสเปคเอาไว้ค่อนข้างดี ค่อนข้างสูง คุณก็ควรจะทำตัวให้เป็นไปตามสเปคอย่างนั้นด้วยนะ นะ ถึงเราจะไม่สวยไม่หล่อ แต่ก็ขอให้ดูดี อะไรอย่างนี้เป็นต้น แต่เดือนนี้ขอให้ข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะ คนโสดนะคะ ถ้าเจอพบเจอแล้วก็ขอให้คุยกันก่อน คุยกันก่อนเดือนหน้าแล้วค่อย ค่อย ค่อยจีบ เนาะ ส่วนท่านที่มีแฟนแล้วมีครอบครัวแล้ว อืม มีเรื่องที่จะต้องทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่ตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดาเล่นกับฟัน อาจจะเป็นเรื่องหึงหวง นะคะ <laughs> เรื่องหึงหวงเนาะนะเดวิลมันขึ้นนะคะ นะ คือ มันไม่ถึงขั้นที่จะเป็นอย่างนั้นนะ เพียงแค่เราก็ห้ามปรามหน่อยก็ได้ นะคะ ค่อยๆคุยกันค่ะ หรือไม่ก็ไปด้วยกันเลยก็ได้ เอาอย่างนี้เป็นต้น นะ <laughs> แล้วก็อย่าลืมดูแลเด็กๆที่บ้านด้วยนะคะ ไพ่เด็กมันขึ้นมานะคะ เนาะ ไม่ใช่มัวแต่ ทำชีวิตตัวเองจนลืมลูกที่บ้าน หลาน เหลนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย บางคนอายุเพียงแค่สามสิบสี่สิบ มีเหลนแล้วนะ ตกใจ ยังไม่แก่เลยมีเหลนแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็ช่างมันเถอะค่ะ เราต้อง เป็นผู้ใหญ่ เรามีหน้าที่ดูแลนะคะ อย่าลืมดูแลนะคะ อย่ามัวแต่เที่ยวเตร่ทะเลถลายแล้วก็ มาทะเลาะกันแล้วก็ ลูกเต้ามันดูแล อันนี้ อันนี้ไม่แฟร์ อันนี้ไม่ดี นะคะ อ่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องติติงในหน้าไพ่นี้ ชาวราศีตุลในเดือนมิถุนายนนี้ ควรจะดูแลเรื่องการแต่งกายของตัวเอง นะคะ ให้ดูดี ดูสวยดูหล่อ ตามที่เราจะทำได้ นะ เท่าที่เราจะทำได้ อย่าเพิง อย่าวันนี้ฉันจะ เป็นไปตามธรรมชาติของฉันไม่เอานะในเดือนนี้ ไม่ใช่แค่ใช่แค่ราศีตุลนะคะ รู้สึกจะมีหลายราศีเลยที่จะให้ดูแลตัวเอง นะคะ อืม อืม คืออีกอย่างนึงก็คืออย่าคิดมาก เรื่องหัวเสียเปล่าลุยงานเลยดีกว่า นะ อย่าเครียด เราทำงานได้เงินมันก็ได้มาเอามาซ่อมแซมบ้าน <laughs> นะคะ ซ่อมแซมร้าน ร้านค้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะหอพักบ้านเช่าตัวเองอะไรอย่างเงี้ย นะมันจะมีเรื่องให้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นะเพราะฉะนั้นแล้วคุณต้องเอ่อ ละเอียดละออหน่อยนะขอขอขอใส่เข้าไปอีกนิดนึงคือให้มันละเอียดนิดนึง นะเพราะว่าคุณอาจจะมัวทำแต่งานอย่างเดียวอะเพราะมันกำลังดีมากๆเลย แต่ถ้ามี พ่อแม่คอยช่วยอยู่ก็ดีไปเลยนะคะ ปรึกษาพ่อแม่นะคะ นะให้พ่อแม่คอยช่วยเราก็ได้แต่ในบางท่านไม่มีก็ญาติผู้ใหญ่หรือเพื่อนที่เราไว้ใจมาคอยช่วยดูก็ได้ เนาะ ปรึกษาก็ได้ นะนี่คือเรื่องที่จะติติง ในหน้าไพ่นี้นะคะ นะ <laughs> ตามหน้าไพ่นี้ก็หมดแล้วนะคะสำหรับชาวชาวราศีตุลก็ขอทุกท่านนะคะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องทุกด้านทั้งการงานการเงินและความรักสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ